ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็ยังมีตัวแทนต่างๆนะคะที่จะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะของความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะคะที่มีมาด้วยค่ะ那接下来呢，我们将会在台上啊一起进行我们的讨论的环节啊，要有请我们的四位嘉宾。ท่านแรกเลยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณปิยภักดิ์ศรีเจริญ อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกกระทรวงต่างประเทศค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะคะ ของภาพรวมของความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ และเป็นแม่งานหลักสำหรับกิจกรรมในวันนี้เลยค่ะ首先要有请泰国外交部东亚司司长比亚萨先生啊上台。他也是呃泰国外交部呢，也是专门负责中泰建交五十周年的整体形象，以及也是我们本次活动的主办单位。ท่านที่สองค่ะ ขอเสียงปรบมือเรียนเชิญท่านอัครราชทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐจีนประจำประเทศไทยท่านอูจื้ออู่ค่ะ ถ้าหากว่าหลับตาฟังเสียงของท่านนะคะ ทุกคนจะต้องนึกว่าท่านเป็นคนไทยอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าท่านเชี่ยวชาญภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยมากค่ะ โดยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับภาษาไทยของกระทรวงต่างประเทศจีนด้วยค่ะ และท่านก็มาประจำการที่ประเทศไทยนะคะ หลายครั้งแล้วค่ะ有请中华人民共和国驻泰王国大使馆吴志武公使啊，吴志武公使呢，如果大家闭上眼睛听他的泰语，一定觉得他是泰国人，因为他对泰国泰语、泰语、泰国的文化都非常的熟悉。ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ有请泰国国家旅游局局长塔佩尼女士。แน่นอนค่ะว่าทางทททนะคะ เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ มาเที่ยวเมืองไทยมากมายค่ะ ก็เป็นผลงานอันโดดเด่นของทททเช่นกันค่ะลำดับสุดท้ายค่ะ ขอเสียงปรบมือเรียนเชิญท่านกรทัพรังสี นายกสมาคมมิตรภาพไทยจีนค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกับท่านเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าท่านเป็นพยานนะคะที่ประจักษ์ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะคะ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันถือว่าเป็นหนึ่งคนสำคัญของทางภาคประชาชนเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ